ดีเอ e. ็ดดาเดินหน้าโครงการสร้างภูมิคนไทยรู้ทันปัญหาออนไลน์1212เอ็ดดาปีที่2หลุยส0จังหวัดเร่งสร้างแกนนำในพื้นที่เสริมเกราะป้องกันภัยออนไลน์ สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอ,อิเล็กทรอนิกส์สพทอ,อหรือเอ็ดดากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมจัดแถลงข่าวเปิดตัวโครงการสร้างภูมิคนไทยรู้ทันปัญหาออนไลน์1212อเอ็ดดารู้ทันเกมโกงหยุดกลคนลวงต่อเนื่องเป็นปีที่2ดับเนินง,งานโดยศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์1212อเอ็ดดาเพื่อขยายขีดความสามารถในการรับมือภัยออนไลน์ยกระดับทักษะของบุคลากรทั้งภาครัฐและเอก ตลอดจนประชาชนสร้างแกานนำเครือข่ายผู้บริโภคในชุมชนเพื่อให้คนไทยมีความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมทางออนไลน์อย่างปลอดภยดัยโดยได้รับเกียรติจากนายประเสริฐจันทระวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นประธานในงานถแถลงข่าวพร้อมด้วยนายนัทพลนัทสมบูรณ์รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และนายมีธรรมนาระนองรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรืออดด้าร่วมงานเมื่อวันพุธที่14กุมภาพันธ์ณโรงแรมสวิตโซเทกลกรุงเทพรัชดาค่ะตอาเริ่มแรอยาให้ท่านพูดถึดถงท่มาทีาป่ปของคนี้ึค่ะครับวันนี้ก็เป็นการเปิดตัวโครงการสร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ เป็นโครงการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้ความรู้เรื่องไทยทางออนไลน์ในรูปแบบต่างๆภายใต้โครงการรู้ทันรู้ทันกลโกงทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางเอดาเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานที่สําคัญเป็นสํานักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนีย่ยจะต้องมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มต่างๆออนไลน์วันนี้ต้องยอมรับว่าปัญหาที่สําคัญ เรื่องแรกๆก,ก็คือเรื่องของการซื้อสินค้าไม่ตรงปกนะครับเป็นปัญหาที่ได้รับผลกระทบมากจากรายงาน AOC 1 4 4 1ปัญหานี้เป็นปัญหาดับหนึ่งเพราะนั้นนี่กิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมที่จะเสริมสร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนว่าอะไรต่างๆที่พี่น้องควรรับรู้อะไรต่างๆที่เป็นข้อความที่เป็นข้อความที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง นะครับและอาจจะทําอันตรายให้กับตนเองความเสียหายทั้งเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องส่วนตัวต่างๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นโครงการนี้เราได้เริ่มโครงการนี้จริงๆแล้วเราทํามานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่มมาเริ่มทําแต่เอ็ดด้าเนี่ยเห็นความสําคัญของเรื่องนี้แล้วก็ได้ขยายผลเพิ่มเติมนะครับโดยได้คิกออฟแคมเปญในวันนี้เราจะขยายผลใน10จังหวัดทั่วประเทศนะครับซึ่งคิดว่า โครงการนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์ในเรื่องอาการขยายผลการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้พี่น้องประชาชนให้เกิดขึ้นในวงกว้างมากขึ้นนะครับในฐานะกระทรวง,งการวางนโยบายอะไรที่เข้ามาช่วยเหลือภัยตรงนี้บ้างไหมคะนโยบายตรงนี้เนี่ยกระทรวงเองเนี่ยได้มีนโยบายเรื่องเรื่องการปราบปารามอาชญากรรมทางไซเบอร์ในรูปแบบต่างๆโดยเรามีศูนย์ AOC 1441 รเราเดําเนินการมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกา,ย,กาย,ยนปีที่แล้วนะครับในปี2561เนี่ยเรื่อง AOC 1441เนี่ยซึ่งเป็นหมายเลขที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเมื่อได้รับความเสียหายความเดือดร้อนแล้วโทรมาได้ทันทีนะครับเป็น one stop service เป็นเบอร์ที่นะครับสามารถที่จะระงับเรื่องของอบัญชีม้านะครับแล้วก็มีการสืบสวนสอบสวนต่อนเนื่อง นะครับเราทำได้ภายใน15ในาทีเพราะนั้นแล้วเนี่ยในปี6 7เองเนี่ยเราได้ยกระดับขึ้นแล้วก็ต้องเรียนว่าเราเห็นว่าปัญหานี้เป็นปัญหาสำคัญนะครับมีการใช้ AI ในการขวาดข้อมูลที่เมื่อพี่น้องประชาชนได้เสพไปแล้วนี่พี่น้องประชาชนอ่านลงเชื่อได้กวาดข้อมูลที่เป็นเท็จทั้งหมดออกนะครับแล้วก็ขณะนี้เรากำลังพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือคออเลร์นะครับที่เรียกว่าเหมือนเหมือนแอปที่เวลาใครโทรมาหาตามเบอร์ต่างจะรู้ว่าใครโทรมานะครับเพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราทำว่าเราใช้คำว่า AOC Plus 1 4 4 1นะครับเพราะนั้นพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนในเรื่องนี้ก็ก็สามารถโทรมาได้ตลอดนะครับแล้วตอนนีมีวาระเล่ีด่วนอะไรที่พวกเป็นพิเศษไหมครัก็ปัญหาเรื่องการแก้ไขปัญหาภายออนไลน์แก๊งคอรเซนเตอร์นี่เป็นวาระเร่งด่วน นะครับซึ่งเราคิดว่าเป็นปัญหาในชีวิตประจาวันนอกจากนั้นแล้วงานของกระทรวงนี่มีหลากหลายนะครับท่านนายกรัฐมนตงตีเองนี่ได้ให้ในโยบายในเรื่องของการสร้างความขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเรื่องการสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยเรื่องของข้อมูลเรื่องของการพัฒนาบุคลากรทางด้านดีเท่ากิจกรรมในวันนี้เนี่ย เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นการสร้างความตระหนักรู้และก็สร้างความรู้ให้กับบุคลากรทางด้านดีเท่าซึ่งเป็นเสาหลักที่เราจะทําอยู่แล้วนะครับในวันนี้ถ้าคิดว่าการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนสำหรับไทยออนไลน์ค่ะควรจะเริ่มสักจุดตรงไหนก่อนครับผมคิดว่านะครับในเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะใช้เครื่องมือที่ที่เรามีอยู่แล้วนะครับการสร้างความตระหนักรูก้เนี่ยให้กับพี่น้องประชาชน เป็นเรื่องสําคัญนะครับว่าพี่น้องประชาชนนี่ต้องรู้และมีความรู้รับมือกับภัยต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งเราเรียกว่าดิจิทัลลิเทเลซีเนี่ยนะครับกิจกรรมในวันนี้ตรงนะครับตรงมากแล้วก็การสร้างความตระหนักรู้เนี่ยจะทําให้เป็นการฉีดวัคฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องคนไทยเราเป็นภูมิคุ้มกันว่าถ้าโทรมาแล้วเนี่ยนะครับไม่โอน ไม่หลงเชื่อไม่รับไม่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ก็จะเป็นการสร้างภทิคุ้มกันให้กับคนไทยทุกคนอเค,นครับอ,อากให้พ่อนๆูข้อมูลที่้อนถ,ถึงไยออนไลน์ปัจจุบันนี้นิดนึงรับในศูนของ1 2งองหนึ่งสน,นะครับเป็นพอซินเตอร์ซึ่งรับในด้านสาด้านด้วยกันนะครับก็คือในแง่ของการซื้อขายของออนไลน์นะครับ ของเว็บไซต์ผิดกฎหมายนะครับเรารวมถึงการปรึกษาในแง่ของกฎหมายดิจิทัลต่างๆนะครับแต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนโควิดนะฮะก็ตัวเลขอยู่ที่ประมาณสักหมื่นต้นๆน,นะครับที่เข้ามาเนี่ยพอหลังโควิดมีการซื้อขายขอ,ออนไลน์มากขึ้นเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขกระโดดไปอยู่ที่ประมาณ6 0,000กว่าเคสนะครับที่เข้ามานะครับมากที่สุดก็จะเป็นการซื้อขายของเหมือนเดิมน,นะครับ ซื้อขายของไม่ใช่ของซื้อขายของแล้วไม่ตรงปกนะครับรองลงมาก็เป็นเว็บไซต์ที่กฎหมายนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แจ้งเข้ามาแล้วทาง228ได้เองก็จะได้ประสานงานนะครับในส่วนของกระทรวงแล้วก็หน่วยงานพันธมิตรที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการแก้ไขปัญหาต่อไป หน้าที่ระดับของเอ็ดด้าที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนสำหรับลตฟอรม์มออนไลมีอะไรบ้างคะครับหน้าที่เอ็ดด้าจริงๆแล้วเราเป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงดิจิทัลเพื่อส,สังคมนะครับหน้าที่ก็คือการกํากับดูแลการพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือธุรกรรมออนไลน์เนี่ยให้มีความน่าเชื่อถือมั่นคงปลอดภัยนะครับเพราะนั้นเองโครงการนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในบางส่วนนะครับที่เราทำนะครับเช่นการสร้างกลุ่มกุ้งกันเพื่อไม่ให้คนตกเป็นเหยื่อนะครับเพราะปะัจจุบนนันในปัญหาจริงๆแล้วเนี่ย วิชาชีพใช้เนี่ยก็จะวนนกันนะครับวิธีการหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะรวมกันดังนั้นเราคิดว่าวิธีการที่ดีที่สุดนะครับคือการป้องกันไม่ให้ปัญหาเกิดนะครับก็เลยมีที่มาที่ไปในการสร้างกลุ่มคนไทยขึ้นมานะครับวิธีการสร้างของเราเนี่ยเราวาจจะทําร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรนะครับแล้วก็เป็นการสร้างเหมือนกับเป็นเทรนเนอร์นะครับเพื่อให้ไปขยายผลต่อในพื้นที่นะครับอย่างผู้นําชุมชนไปขยายต่อในชุมชนต่างๆอย่างนี้เป็นต้น เห็นว่าอันนี้เป็นปีที่สองนะคะมีการปรับแก้หรือเพิ่มเติมกลยุทธ์อะไรเข้ามาบ้างคะจากปีที่แล้วครับในปีที่แล้วเนี่ยเราจัดไปประมาณ22จังหวัดนะครับกลุ่มเป้าหมายตอนนั้นก็ยังเป็นเหมือนกานภาครัฐผู้นำชุมชนท้องถิ่นนะครับตนี้เนี่ยในปีก็มีการขยายเพิ่มมากขึ้นนะครับไปสู่ในกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะวัยรุ่นแล้วนะครับจริงๆแล้วเราดูแล้วในทุกช่วงวัยจริงๆนะครับแล้วก็เด็กๆเนี่ยก็ตกเป็นภัมชญีย เดี๋ยวนี้เนี่ยผู้ใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆทั้งนั้นนะครับ <c oughs> เพราะนั้นเนี่ยการให้ความรู้เขาตรงนี้เนี่ยให้เข้าใจกฎหมายว่าเปิดตรงนี้แล้วนะมันผิดกฎหมายมันมีโทษจำาทกปรับเนี่ยก็จะทําให้คนเนี่ยมีความเข้าใจแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะครับปีที่แล้วที่เราคุยเรื่องนี้กับผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ตกใจนะครับเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีโทษนะครับแล้วก็เด็กตอนหลังๆเนี่ยสิบสามสิบสี่เนี่ยเริ่มมีบัญชีม้าที่รับจ้าง500บาทแล้วไปเปิดอย่างนี้เป็น มีภัยแบบไหนที่สามารถแจ้งได้หรือแจ้งไม่ได้หรอยคอ่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถแจ้งได้หมดนะครับแต่ว่าหลักๆเลยก็จะที่เรียนนะครับเป็นเรื่องของการซื้อขายของออนไลน์นะครับถ้าซื้อแล้วได้ของไม่ตรงปกหรือว่าได้ไม่รับของอย่างเงี้ยแจ้งได้นะครับแล้วก็เรื่องเว็บไซต์ผิดกฎหมายนะครับหรืออยากจะมาถามเรื่องกฎหมายที่ผมบอกสักรู่นะฮะเรื่องบัญชีบ้าเรื่องอะไรต่างๆล่านี้ก็สามารถโทรมาขอคำปร,รึกษาได้นะครับส่วน AOC จริงๆแล้วหลังบ้านเนี่ยเราก็ทํางานร่วมกัน นะครับแต่ทางโน้นเนี่ยจะดูในส่วนของการหลอกลงทุนซึ่งมันมีมูลค่าความเสียหายเยอะมากนะครับอยากาเพื่อตัวครับก็จริงๆอยากให้คนไทยทุกคนนะครับให้ความสําคัญกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่า3าปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้มีไม่ได้มีข่าวเยอะนะครับแต่ก็เริ่มมีคนตกเป็นเหยื่อะนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยมีความเข้าใจว่ามีชาชีพเองเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามาก เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปใน,ในปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเราสามารถสร้างภูมิตัวเองได้เนี่ยจะทําให้เราเองสามารถป้องกันตัวเราเองได้ร,รวมถึงคนในครอบครัวด้วยนะครับเทคโนโลยีเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่เนี่ยความเป็นจริงหรือว่าพื้นฐานขอ,ของความรู้พวกนี้เนี่ยมันสามารถใช้แล้วก็หยุดใช้ได้ทั้งหมด